สวัสดีค่ะ โอ๊ตขอเปิดใน YouTube แป๊บนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ ช่องของป้าโอ๊ตนะคะ ปกติก็คุยเรื่อง ผู้หญิงอายุเยอะนะคะ ไม่ใช่สิ <laughs> ผู้หญิงสูงวัยไหม ผู้หญิงที่ไม่ใช่สาวๆก็ได้ ผู้หญิงสาวเหลือน้อย แล้วก็อยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นฝรั่ง เป็นโอปป้าก็ได้นะ หรือจะเป็นชาติอื่น เพราะไปดูบางคนนะ เขาก็ ชอบผู้ชายอินเดียนะ ผู้ชายอินเดียไม่ใช่ สเปคเขาเลย ไม่อยู่ในสายตาโอ๊ตเลยนะคะ นอกสายตาเลยผู้ชายอินเดียเนี่ย แล้วคำถาม ที่ถามว่า ผู้หญิงเยอะแต่งงานฝรั่งได้ไหมคะ ไม่ใช่คำถามใหม่นะคะ โอ๊ตไปเห็นในช่องอื่นมีคนถามเขา ก็ไม่ใช่คำถามใหม่สำหรับโอ๊ตเลยนะคะ โอ๊ตถามคุณที่ถามก่อน คุณที่ถามไม่รู้จะมาฟังโอ๊ตหรือเปล่า คนที่ฟังกำลังคิดอยู่หรือเปล่า คุณถามเพราะคุณไม่เคยเห็นผู้หญิงอายุเยอะมีสามีฝรั่งใช่ไหม ถ้าคำตอบใช่ ไม่ว่ากัน ถ้าคำตอบไม่ใช่ คำถามต่อไป <laughs> ไม่ใช่หมายถึงคุณเห็นไง คุณเห็นว่าก็มีผู้หญิงอายุเยอะนะ เขาก็มีสามีฝรั่ง ยกตัวอย่าง เพื่อน YouTube เราเนี่ยแหละ พี่อ้อยไง พี่อ้อยก็มีคุณลุงตอนเกษียณนะ เขาก็เจอคุณลุงตอนก่อนเกษียณเล็กน้อยนะ อายุเยอะไหมล่ะ ถ้าคุณบอกว่า ฉันก็เคยเห็นนะ แต่ฉันก็ยังมีคำถามนี้อยู่อ่ะ คุณไม่มั่นใจไง เพราะอะไร เพราะคุณ อยากมีเหมือนกันหรือเปล่า เพราะคุณสงสัยเฉยๆหรือเปล่า คุณตอบเอาเองนะ คนที่ถามเนี่ย หรือ ผู้หญิงอายุเยอะเนี่ย เขา จะยังต้องไปแต่งงานแล้วฝรั่งเนี่ย ก็ต้องมีเรื่องเพศสัมพันธ์ไหม ก็มีคำถามเหล่านี้ ถามแล้วถามอีก คุยแล้วคุยอีก <laughs> เป็นเรื่องเดิมๆอะค่ะ เพราะว่า ผู้หญิง ที่อยากจะทำ สิ่งเนี้ย สิ่งนี้คืออะไร ของเราก็คือมีแฟนฝรั่ง ไม่มั่นใจค่ะ เมื่อคุณไม่มั่นใจ ว่า เอ๊ะ ผู้หญิงอายุเยอะอะจะแต่งงานกับฝรั่งได้ไหมอะอายุอย่างฉันอะ คำถามต่อไปแค่ไหนคะอายุเยอะอะอายุเยอะแค่ไหนโอ๊ตเคยทำวิดีโอคุยไว้วิดีโอหนึ่งนะ ถ้าอายุ70แล้วเนี่ย โอ๊ตไม่แนะนำอะไรเลย <laughs> เพราะโอ๊ตไม่รู้ว่า อายุ70ที่เป็นตัวแต่ละบุคคลเนี่ยนะ คุณ มีสภาพร่างกายยังไง คุณมี ความเป็นอยู่ในชีวิตยังไง คุณมีเงินมากน้อยแค่ไหน แล้ว คุณต้องการฝรั่งเพื่ออะไร แล้วก็จะอยู่กับเขาที่ไหน จะชวนเขามาอยู่ที่ประเทศไทย หรือจะชวนเขาไปอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะว่าผู้หญิงอายุเยอะ โบ๊ทเห็นในหนังฝรั่งนะ เขาอายุตั้ง80แล้วอะเขายังแต่งงานกับแฟนอะอายุ80เหมือนกันเลยอะ ในสถานะของทั้งคู่คือ เขาว่ารู้จักมักจีกันมาตั้งแต่หนุ่มสาว แต่เขาไม่เคยตกล่องปล่องชิ้นใช้ชีวิตร่วมกันสักที เพราะผู้หญิงไม่มั่นใจ ผู้หญิงมีความกังวลใดๆก็ตาม เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เขาเจอกันทุกวันแหละ เพราะเขาอยู่ใน ชุมชนเดียวกัน เขาก็ไปมาหาสู่กันช่วยเหลือกัน ด้วยความ มีความรักให้กันแหละ แต่ไม่แต่งงานกันสักทีด้วยความที่ผู้หญิงเนี่ยมีความไม่มั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต ตั้งแต่ อายุน้อยๆ50กว่ามาจน80เนี่ย แล้วในที่สุด หลานสาวก็เป็นคนพูดให้คิด จะรออะไรอีก ทางฝ่ายชายอยากจะแต่งกับนานานีนี <laughs> ว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรจำไม่ได้แล้ว มานานแล้ว แต่เพราะยูนั่นแหละ ยูยังลังเลอะไรอีก สุดท้ายตอนจบของหนังเขาก็ต้อง happy ending นะ <laughs> ก็ยอมแต่งนะคะ เขามีสถานะการเงินที่ดีทั้งคู่ ไม่ได้เดือดร้อน เขามีชีวิตที่มีความสุขทั้งคู่ ไม่ได้ต้องมาพึ่งพาเจือจุนอะไรกันในการมีชีวิต เป็นคนที่มาเติมกัน เหมือนเป็น puzzle ที่เขาพูดนั่นแหละ puzzle ได้เข้าคู่กันในที่สุดเงี้ย <laughs> ชีวิตการแต่งงาน ของคนที่อายุเยอะแล้วนะคะ คุณต้องถามตัวเอง คนแรกที่คุณต้องถามคือตัวเอง ที่คุณถามคนอื่น เพราะคุณไม่มั่นใจไง อันนี้โอ๊ตก็เดาใจคุณนะ แต่ถ้าคุณบอกว่า ฉันไม่รู้จริงๆ ฉันไม่เคยไปเห็นชาวบ้านเขาหรอก ฉันไม่รู้ว่าโลกภายนอกเขาเป็นยังไง คำตอบคือ แต่งได้ค่ะ แต่ก็ต้องมีปัจจัยของแต่ละบุคคลอย่างที่บอกไปแล้ว เหตุผลในการ อยากแต่งกับฝรั่ง เพราะอะไร ถ้าการเงินมาอันดับหนึ่งเนี่ยต้องคิดให้เยอะ เพราะฝรั่งอายุเยอะ ไม่ใช่ว่าเขาจะมีการเงินที่ดีทุกคนนะคะ เขามี เงินเกษียณมากน้อยก็ไม่เท่ากันอีกนะคะ คุณต้องคิดดีๆ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่อะ ฉันก็ไม่ได้มองตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับพี่ๆหลายคนที่เข้ามาปรึกษาโอ้อย่างเงี้ย เขามีเงินนะคะ เขามีธุรกิจ เขาอยากมีเพื่อนบั้นปลายชีวิตจริงๆ อันเนี้ยสบาย อยากมีเพื่อนบั้นปลายชีวิต คุณก็ต้องเลือกฝรั่งที่มีการเงินสูสีค่ะ ถ้าการเงินฝรั่งไม่สูสีไม่แนะนำเลยนะคะ ส่วนจะแต่งหรือไม่แต่ง คุณให้คำนิยามแต่งงานของคุณแบบไหน แต่งงานแบบ พิธีจัด หรือ ไม่ได้มีพิธีหรอกก็พูดไปว่าเป็นการแต่งงานก็คือมีสามีนั่นแหละ หรือจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย คุณต้องตอบตัวเองตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ ช่องโอ๊ตเหรอ ช่องโอ๊ตคือของโอ๊ต ความคิดของโอ๊ตน่ะ โอ๊ตจะคิดอะไรที่ยุบยิบ ยุบย่อย <laughs> โอ๊ตไม่ได้คิดแบบผิวเผินเหมือนที่ไปฟังใครๆหลายคนเขามา โอ๊ตจะเป็นในแนวที่อยากให้คุณคิดมากๆลึกๆหน่อยอ่ะ ไม่ใช่คุณคิดแค่แบบผิวเผินแล้วก็อ๋อจบๆอ่ะแต่งก็แต่งแต่งได้ แต่งนี่คืออะไรไง เพราะว่าการแต่งงานของต่างประเทศเนี่ย เขาจะหมายถึงเอกสารทางกฎหมาย แต่ถ้าการแต่งงานของคุณคือก็ไปอยู่ด้วยกัน ฉันสามีภรรยาก็คือการแต่งงานแล้ว หรือมีงานจัดงานขึ้นมา แต่ไม่ได้มีทะเบียนสมรสแบบนี้คือการแต่งงานของคุณ คุณต้องรู้นิยามคำนี้ด้วย และเมื่อมีชีวิตคู่ไปแล้ว คุณมีชีวิตคู่เพื่ออะไร คุณก็ต้องตอบให้ได้ก่อน โดยเฉพาะคนที่ ก็มีสามีมาก่อน ตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆ จนอายุเยอะมีลูกมีหลาน คุณต้องมองเห็นภาพตัวเองว่า ฉันมีผู้ชายขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ย คุณจะแต่งไม่แต่งแล้วแต่คุณละตอนเนี้ย คุณจะอยู่กับเขายังไงแบบไหนทำอะไรกัน ต้องคุยนะ ไม่ใช่ว่า ก็มีไง ก็อยากมีเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันทำอะไรกันล่ะ อยู่บ้านเฉยๆ มองหน้ากันแต่ละวัน กลางคืนก็นอน ตื่นมาก็นั่งมองหน้ากัน ทำอาหารให้กินแค่นี้ คุณแฮปปี้แล้ว ก็ได้ หรือบางคน ฉันอยากมีเพื่อนไปเดินทางท่องเที่ยว มีเงินอยากไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ฉันแก่ไง ฉันก็อยากมีเพื่อนไปด้วยกัน แล้วก็เพื่อนที่แบบเป็นสามีไม่ใช่เพื่อนเฉยๆ คุณก็ต้องเลือกผู้ชายที่ เขาอยากเดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณด้วย มันถึงจะได้ลงล็อกไงคุณ ไม่ใช่ว่าคิดแค่ ฉันแก่แล้ว ฉันจะแต่งงานกับฝรั่งได้ไหมแล้วจบ คำตอบคือได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ คุณจะได้ฝรั่งแบบไหน มาเป็นคนที่คุณแต่งงานเสร็จแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ย ยังไง คนที่เขาบอกแนะนำว่าอย่าเป็นภาระลูกหลานอันเนี้ยโป๊ชอบนะ แต่โป๊ไม่พูดถึงตรงนี้หรอก โป๊พูดถึงตัวคุณในเรื่องของชีวิตคุณนั่นแหละ ถ้าชีวิตคุณดีอยู่แล้ว แล้วคุณก็อยากที่จะมีชีวิตบั้นปลายชีวิตของคุณกับคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณณวันนั้น คุณก็พิจารณาเอาเลยนะคะ เพราะถ้าคุณเลือกคนที่ดี คุณมีการวางแผนชีวิตของคุณบั้นปลายดี ลูกหลานคุณเขาก็ไม่ห่วงอะไรคุณหรอกนะ อันนี้โอ๊ตคิดของโอ๊ตเองนะ แล้วคนที่มีชีวิตไม่โอเค ฉันก็เลยอยากได้ฝรั่งตอนที่อายุฉันเยอะแก่ๆเนี่ย ตรงนี้ต้องคิดหนักๆนะคุณ เพราะว่าฝรั่งที่อายุเยอะๆแก่ๆ เขาก็อยากได้เมียมาเป็นเพื่อนดูแลเขาเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้อยากได้ภาระหรอกคุณ คุณต้องคิดดีๆ แต่ขอโทษมากๆเลยนะ เป็นการพูดที่ไม่สุภาพ <laughs> ฝรั่งที่ไม่ดี ฝรั่งขี้นกอย่างที่ใครๆเขาพูดนั่นแหละ แบบแก่ๆเนี่ยก็มีเยอะนะคะ ปัญหาจะเกิดถ้าคุณไม่คิดให้มากนะคะ คำตอบก็คือ ผู้หญิงอายุเยอะแต่งงานฝรั่งได้ไหมได้ค่ะ สิ่งที่พูดไปนี่เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่ให้คิด โป๊ดมีพูดในช่องเนี้ย คุณฟังได้ทั้งอายุน้อยอายุเยอะฟังได้หมดแหละ ไปฟังดูนะคะ ส่วนคนอื่นที่คิดต่าง โป๊ดเจอคอมเมนต์ในช่องอื่นมา มีคอมเมนต์ทั้งสนับสนุนและค้าน คอมเมนต์บอกว่าไม่ละ อายุเยอะขนาดนี้แล้ว ฉันไม่หาภาระใส่ตัวเองหรอก อันนั้นคือความคิดของผู้นั้นที่เขาคอมเมนต์นะ แต่ผู้นี้คือตัวคุณนะ มีความคิดที่ก็ฉันอยากมีไง คุณก็อย่าไปใส่ใจคอมเมนต์ผู้นั้นที่คิดต่างนะคะ เพราะมันเป็นคอมเมนต์ของผู้นั้น กับอีกอันนึงคือ หูแก่ขนาดนี้แล้วอ่ะ ฉันเจียมเนื้อเจียมตัว ฉันอยู่ของฉันสวยๆ เตรียมลงดีกว่า อันนั้นก็เป็นตัวเขาของผู้นั้น ส่วนของคุณ ฉันก็เจียมเนื้อเจียมตัวอยู่ แต่ฉันก็ยังอยากมีคู่ แล้วก็มาอยู่ด้วยกัน ฉันก็เจียมตัวของฉันไง แต่ฉันไม่ได้อยากอยู่โสด คุณก็อย่าไปใส่ใจความคิดต่างอันนั้น เพราะนั่นเป็นความคิดของเขาไม่ใช่ของคุณ คุณมีความคิดอะไรที่เป็นความต้องการของคุณ คุณก็ทำตามนั้น ถ้าคุณมั่นใจพอที่จะทำนะคะ ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจพอที่จะมีสามีฝรั่งตอนอายุแก่ เลิกคิดค่ะ เพราะถ้าคุณคิดไปแล้วคุณก็ไม่ลงมือทำ คุณเป็นทุกข์ คุณจะทุกข์ไปทำไม ถ้าคุณเป็นทุกข์ในสิ่งที่ยังไงคุณก็ไม่ลงมือทำ เลิกคิดค่ะ เปลืองพื้นที่ในสมอง ไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าคุณอยากทำมากๆ คุณต้อง ลงมือทำ ลงมือทำด้วยความกล้าๆกลัวๆและมั่นใจและไม่มั่นใจนั่นแหละ แต่ด้วยความ ระมัดระวังและคิดหน้าคิดหลัง ถามคนเยอะๆดีแล้ว แต่อย่าไปเอาความคิดต่างมาใส่ใจ ให้เกิดความลังเล เพราะถ้าคุณลังเลคุณจะไม่รู้เลยว่าผล ที่คุณเริ่มลงมือทำจะเป็นยังไง ผลมีสองแบบค่ะ ดีกับไม่ดี แต่คุณจะมีความคิดที่ระวังป้องกันตัวแค่ไหน สแกมมีเยอะค่ะ ผู้หญิงอายุเยอะถูกหลอกเยอะค่ะ ข่าวมีให้เห็นเพียบ คนที่มีเงินเยอะผู้หญิงเนี่ยแหละ แล้วก็ถูกสแกมมาหลอกเอาเงิน หลอกให้รักแล้วส่งเงินให้มีเยอะค่ะ คุณต้องเป็นคนที่ระมัดระวัง มากๆ คุณทำได้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้ ฉันใจแข็งพอ ทำเลยค่ะ แล้วคุณก็จะเจอเองว่า จะดีหรือไม่ดี ส่วนฝรั่งจะเจอได้ที่ไหน ส่วนใหญ่เขาก็หากันในเว็บนั่นแหละ แต่เว็บเนี่ย เว็บไหนดีไม่ดีไม่รู้เลยค่ะ บอกไม่ได้ คุณต้องพิจารณาและระมัดระวังตัวด้วยตัวเองมากๆ ถามคนเยอะๆ อย่าใส่ใจคำพูดที่ คิดต่าง คัดค้าน คือถ้าคุณ อยากมีอยากทำ แล้วคุณก็มีความระมัดระวังตัวเอง ลงมือทำแล้วคุณจะรู้เองแหละว่า คุณจะเจออะไรแบบไหน แล้วก็ อย่าเชื่อใครง่ายๆ โดยที่คุณไม่เคยเจอตัวเขาเลยนะคะ ถ้าคุณคิดจะเชื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะ เจอตัวกันก่อน แล้วพิจารณาถึง การกระทำของเขานะคะ คำพูดของเขาให้มั่นเหมาะด้วยตัวคุณเอง การที่เจอตัวกันเป็นๆจริงๆ ก็ไม่ได้บอกได้ว่าเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่า ก็ต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกันค่ะ จบ <laughs> ข้อมูลอื่นๆนะคะ ไปฟังได้ พูดเอาไว้ วนไปวนมาอยู่ในช่องนี้แหละ การตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับชีวิตของเราอยู่ที่ตัวเรา 100% ค่ะ คนอื่นไม่ได้มีผลอะไรมากหรอก มีแค่มา สะกิดทำให้รู้สึกสั่นสะท้านเล็กน้อย <laughs> เจ็บๆคันๆ แล้วก็คุณจะเอามาเป็น เขาเรียกอะไรนะ โอ้น่านึกถึงภาษาอังกฤษว่า is matter to you or not <laughs> คือจะให้สิ่งที่มาสะกิดเจ็บๆคันๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้คุณหยุดการคิดหรือการกระทำหรือคุณก็มันก็แค่เจ็บๆคันๆนิดหน่อยไม่มีผลกับสิ่งที่ฉันคิดและลงมือทำอันนั้นอยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ที่วิดีโอได้ทุกวิดีโอเลยนะคะ หรืออยากคุยกับโอ๊ตสดๆไลน์กันวิดีโอคอลกัน เข้ามาในกลุ่มไลน์นะคะ คุยเสร็จแล้วไม่ต้องอยู่ในกลุ่มก็ได้ไม่ว่านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ